สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยนะครับ รุ่งเรืองพืชผลนะครับผม มาดูครับพี่หลงครับ เหมือนฝนจะมาแล้วนะท่านผู้ชม ฝนจะตกอีกแล้ว แหมเมื่อกี้นี่ลูกพี่สามหกเขา จัดเบิร์ตัสให้เราซับระเบิดไปทีหนึ่ง เรามาชมต่อเนื่องรอบหน้าดังได้อีกคอนเทนต์นะครับว่า รถแรงครับรถแรง รถทั้งแรงทั้งรอครับคนขับหน้าตาดีโอครบรสชาติเลยนะ ไม่ หล่อจริงๆครับท่านผู้ชม ชมพี่หลงต่อนะ แม่อยากให้เห็นชมตะกี้นะสับสับระเบิดนะเดี๋ยวเราลงให้ดูแน่นอนครับ โอ้พี่หลงครับ เดี๋ยวรอตัวแรงเรามาอีกคันนึงนะเจ้าเมก้าครับ ไอ้เมก้าได้วิ่งอยู่นี่ไหมพี่เมก้าไอ้เมก้าท่อดังๆอ่ะท่อสามปาก วิ่งกับพี่ไหม จุดกระบาลไอ้เมก้าท่อสามปาก วิ่งวิ่งเจ้านี้นะ โอ้น่าลอยท่านผู้ชม โอ้ย แม่ โอ้น่าลอยครับ โอ้โห แจ๋ว อ่า โอ้ดีนะหน้ารอยขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชม ฝนจะมานะท่านผู้ชม นี่ครับเอาหกล้อ ล้อซิ่งมาแล้วครับ นี่หกล้อก็วิ่งได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม โอ้ลมแรงนะ หกล้อนี้ได้เที่ยวเท่าไหร่เรายังไม่รู้เลย สวยครับ ใหญ่อำนาจนะ หล่อจัด โอ้หกล้อไม่น้อยเหมือนกันนะท่านผู้ชม สุดจัดเลยนะ โอ้โหกระตักเก็บ น่ะ โอ้โหเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนี่ เดี๋ยวเราไปทุกทีมนะเดี๋ยวรอ ป๋ามารับป๋ามารับ รับไปซื้อยางนะ แล้วเรากำลังหายางอยู่ด้วย แหมขาดตอนเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ดีกว่า มาแล้วครับมาแล้วครับหลง ไม่รู้ว่าวิ่งเจ้าไหนอ้าวไม่ได้มานี่เหรอ พาไปดูรถไถต่อนะท่านผู้ชม มีรถติดอยู่ตรงนู้นด้วยนะ แต่สามหกวิ่งอยู่นี่มีแต่รถรอๆครับทีมงานนี้ โอ้สามหกไปพี่หลงมานี่ครับ มาจากไหนครับพี่ ที่บ้านอยู่ไหนครับ อ๋อโบ้บ่อทองเยอะเนาะ <laughs> มีแต่บ่อทองทั้งนั้นเลย บ้านเดียวกับผู้ใหญ่ล่าเลยใช่ไหม อืม มีแต่คนพื้นที่เนาะ ถามหลายคนแล้วบ่อทอง แต่บ้านพ่อผมก็อยู่เนี่ยอยู่บ่อทองเลยบ้านเดียวผู้ใหญ่ แต่ผมไปอยู่ปาจีนไงบ้านแม่อยู่ปาจีน เป็น โอ้ปาจีนก็มีอ่ะ ผมก็ไม่เคยไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็น ผมไม่ได้โอ้ปาจีนก็เยอะอยู่ <laughs> โอ้ฝนมาก็พี่ ยางระเบิดเลยหายางรถอยู่ <laughs> ไม่ได้วิ่งเลยวันนี้ ครับ โชคอาคมนะครับ โอ้เสียวเสียว ดินเหลืองเป็นดินเปียกหน่อยนึงนะท่านผู้ชม สามหกเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวรอทำยี่ครับทีมงานนี้ มีแต่คันแรงๆนะ แหมหน้ามาจังเลย อืม ไปแล้วครับ สามหกขึ้นข้างบนหรือเปล่าขึ้นข้างบนนี่ ได้ช็อตเด็ดแน่นอนไม่ขึ้นแล้วครับขึ้นไม่ได้แล้วครับ มารับทางนี้เต็มระบบแล้วนะ ผมก็ไม่ค่อยวิ่งแล้ว แต่วันนี้ยางระเบิดอยากวิ่งช่วยเขาอยู่นะ ตั้งแต่มาวิ่งไปเท่าไหร่เองท่านผู้ชมผมวิ่งไปยังไม่ถึงยี่สิบเที่ยวเลยมั้ง <laughs> โอ้แต่สองสามอาทิตย์แล้วขึ้นลงอยู่นี่ ก็เราก็อยากทำงานเนาะ อืม แหมทีมงานนี้รถหล่อเยอะครับตั้งแต่มีสามหกเข้ามา หล่อจัดจ้านในย่านนี้ อันนี้เทแม่น้ำเทถมบ่อ น้ำน่าจะเป็นน้ำดีนะท่านผู้ชมใสสะอาดเลย นี่ครับ F X Z สามร้อยหก นี่โอ้มีแต่ทีเด็ดมาเยอะๆไปหมดเลยนะท่านผู้ชม ท่อของพจน์นะครับ แหมปลายพจน์ พจน์ ท่อไอเสียวังสมบูรณ์นะครับ ปลายท่อ โอ้โหหล่อจัด นี่อ่านโลโก้มาแล้วครับ แต่รถเขามีมาสี่คันนะไม่รู้ว่าทั้งสี่คันนี้เป็นของปลาย ปลายพจน์หรือเปล่าครับ พจน์ท่อไอเสียวังสมบูรณ์นะ รีวิวให้หน่อยรีวิว ดังมาถึงชลบุรีแล้วนะครับ แต่เราไปครับ มีมีโครงการที่อยากไปเดินท่ออยู่นะครับแต่ยังไม่มีโอกาสเพราะยังไม่มีเงินนะ มีราคาพิเศษให้หรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกกันไปครับ แต่น่าจะซื้อแค่ปลายครับ นี่อยากรู้ครับคันนี้เครื่องอะไร โอ้ แต่กระบะสวยจัดเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหกระตักเห็ด เดี๋ยวมาดูคันนี้นะคันนี้เครื่องอะไร นี่ครับผม เอส เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ครับผม เครื่องอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม แต่รอรอแบบนี้นี่โอ้โห เสียงกว้างครับ ขออนุญาต อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเครื่องอะไร เห็นไรรอบแล้ว นี่ แรงครับใช้เกียร์สอง ไม่สองก็หนึ่ง โอ้ ไม่หลันกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเลยนะ ถ้าเก็บสีนิดหน่อยเนี่ยแม่สวยจัดเลยนะรถ เกยตัน พอครับพอ เริ่มปวดแขนแล้วนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะดูเครื่องอะไรนะ เคเหรอ อี สิบสาม ซี ครับผม โอ้ โอ้โห ว่าแล้วแรงจัด เค อี สิบสาม นะท่านผู้ชมไม่ใช่ เค สิบสาม นะ โอ้โห ใหญ่จัดใหญ่จัดเขาบอก ใหญ่สุดๆแล้วครับในบ่อนี้ ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ